นี้ผมก็มาแล้วซ่อมฟลัชวาล์วนะต้องปิดมันก่อนนะ น้ำมันไหลอย่างนี้มันเปลืองมากเลย อัตราการไหลแบบนี้นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย คุณต้องเสียค่าน้ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า ถ้าเป็นที่บ้านนะไม่ต่ำกว่า500-600แต่ถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะหลักพันหลักหมื่นเลยนะ ต้องปิดมันก่อนนะ ต้องปิดให้มันไหลก่อน ปิดมัน ปิดรูนี้ เดี๋ยวค่อยมาถอดดูกันว่ามันเป็นอะไรนะเนี่ย ฟลัชวาล์วเสียนะครับ ฟลัชวาล์วปัสสาวะโถชาย ราคาหลายตังอยู่นะครับ ตัวนี้มันก็เกือบ 3,000 นะครับเนี่ย ต้องหมุนตัวนี้ออกก่อนหลังจากปิดน้ำแล้วนะ หมุนมันออกมานะครับ ก็ช่วยกันดูแลนะครับอันนี้ เผื่อทางบ้านท่านนะครับ มันเสียแบบนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หรือเอาไปต่อยอดนะครับ มันจะมีพวกฝุ่นละอองคราบสนิมอะไรเนี่ยเข้าไปอุด นะครับ บริเวณนะครับวาล์ว ด้านบนนะครับ พอถอดออกมาเนี่ยก็จะทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นรูปร่างเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นี่มีตัวกรองด้วยนะครับ ด้านใน มันจะมีกระเดื่องนะครับ ไว้สำหรับผลัก แกนกลางของฟลัชวาล์วนะให้น้ำไหล เข้าสู่ระบบนะครับ ตัวนี้ มันเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ถ้าเราซื้อใหม่ทั้งชุดนะหรือว่าเฉพาะไอ้เจ้าตัว วาล์วภายในนะครับ มันก็หลายตังค์อยู่นะครับตัวเนี้ย ทีนี้เวลาซ่อมเนี่ยแก้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยไม่ต้องเสียสักบาทเลย เพราะว่ามันไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็ต้องนะครับแกะออกมาทำความสะอาดนะครับ จริงๆมันไม่ได้แกะง่ายอย่างนี้นะ คุณอาจจะต้องใส่โซแนกนะครับ ฉีด ซะก่อนนะครับ แล้วค่อยหมุนมันออกมา แบบนี้นะครับ มันเป็นชุดพลาสติก1ตัว ไอ้เจ้าตัวเจ้าปัญหานะครับ มันอยู่ในตัว วาล์วทองแดงนะครับ ตรงนี้แต่ผมจะลืมให้ดูนะครับ ถ้าในนี้มันสกปรกนะครับ ก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ เช็ดให้เกลี้ยงเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ มันมีอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะ เผื่อว่า สงสัยนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ มันไม่มีอะไรครับ มีสปริงอยู่นะครับ อันนี้เป็นพลาสติกแบบชนิดแข็งนะครับ ดึงออกมาได้นะครับ เป็นแกนนะครับ คันโยก แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ยังสะอาดดีอยู่ ยังไม่มีคราบตะกังเกาะเยอะนะครับ แต่บางที่มันเกาะเยอะมากนะครับ ก็ต้องเอา ขัดออกไป เป็นทองเหลืองนะครับ เนี่ย สภาพยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็หมุนกลับเข้าไป ไอ้เจ้าตัวปัญหาเนี่ยมันอยู่ใน ของตัวกรองนะครับ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ นี่ครับมันจะมีตัวกรองอยู่เห็นไหมครับเนี่ยมีตะแกรงอยู่ จะมีรูเล็กๆอยู่นั่นนี่แหละเจ้าตัวปัญหานะครับ ไอ้เจ้าตัวตัวนี้คือมันจะไว้สำหรับส่งแรงดันขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อจะมากดวาล์ว พอเวลาเรา ไม่ใช้แล้วนะครับเวลาเอามือออกจากไอ้เจ้าตัวกด ชักโครกนะครับ ทีนี้ จะต้องเอาหาเข็มนะครับแทงเอาตะกังมันออกนะครับ แทงเข้าไปให้สุดเลยนะครับใช้เข็มนะครับใช้ลวดทีมันไม่เข้านะครับมันเล็กมากนะครับ คุณต้องแทงให้มันเห็นอย่างเงี้ยเห็นเข็มไหมครับเนี่ยเห็นเข็ม ลางๆนะครับเนี่ย ก็ทะลุไป แหย่ให้มันไปทะลุแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะครับ ทะลุให้หมดเลยนะครับนี่ ไอ้ตัวนี้นะครับที่มันเสียบ่อย คุณทำแค่นี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปประกอบ ถ้าเราใช้ลวดใหญ่ๆเนี่ยมันเข้าไม่ได้มันได้แค่นี้ต้องใช้เข็มนะครับ หรือลวดเล็กๆกว่านี้นะครับ แยงให้มันทะลุนะครับ ไล่ตะกรังออกไป เท่านี้เองครับ ไม่ต้องไปซื้อวาล์วใหม่นะครับวาล์วตัวนี้ก็ประมาณ500 บาทนะครับ ซึ่งมันขายอยู่ตามร้านค้าออนไลน์ไงนะครับ ผมก็ปิดเข้าไปเท่านั้นเองครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างนะครับ ล้างก่อนก็ได้ครับแล้วก็มาประกอบ ครับแล้วก็ใส่ลงไป หมุนไม่ต้องแน่นมากนะครับ มันเป็นพลาสติกนะครับรองสปริงเฉยๆนะครับข้างในมันก็จะมีเกลียวรองรับอยู่ นะครับมันก็ไว้สำหรับดัน ผลักดันนะครับมันนิดแน่นนิดนึงนะครับไม่ต้องเอาเยอะนะครับเดี๋ยวมันแตก เอาให้ถึงว่ามันสุดแล้วนะครับ ผมก็ใช้คีมนี่ครับเนี่ย หมุนออกมาครับตรงเนี้ยถ้า มันถอดมาใหม่ๆเนี่ยมันจะแกะออกยากนะเพราะมันจะมีพวกตะกรังเกาะเต็มไปหมดเลยนะ พลาสติกสวมลงไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปประกอบ นะครับเดี๋ยวจะมีนะครับวิธี อธิบายนิดนึงนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วเราก็ใส่กลับลงไปนะครับ นี่ครับแค่นี้เสร็จแล้วจริงเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปประกอบกลับนะครับใช้ได้แล้ว เท่านี้เองครับเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยครับ อันนี้เป็นภาพองค์ประกอบของเขานะครับก็คือเป็นตัว ฝักวาล์วนะครับสำหรับโถปัสสาวะชายนะครับแล้วก็จริงๆโถชักโครกก็เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใช้กันโยกนะครับ ตัวที่เป็นทางซ้ายนะที่เป็นทองเหลืองนะครับตัวนี้ที่เป็นตัวเป็นวาล์วมันจะขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะครับจังหวะช่วงจังหวะเรากดน้ำลงไปนะครับ ปัญหามันอยู่เจ้าตัวที่ตัวกรองนะครับ มันชอบตันเขาจึงเอาตะแกรงนะครับ เอามากั้นเอาไว้ครับ เพราะมันตันบ่อยนะครับ ถ้าเราจะซื้อเปลี่ยนใหม่ก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยก็ได้ครับตัวนี้แต่ว่าราคามันสูงอยู่นะครับ แล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับ ทางนี้ก็คือ ทางด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ย มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้แหละที่มันรูที่มันเป็นปัญหาอยู่นะครับ คือมันชอบตันเพราะรูมันเล็กนะครับเพราะเวลาเราใช้น้ำไปเรื่อยๆนะบางทีมันมีพวกเศษตะกอนสนิมอะไรเนี่ย มันเข้ามาในรูนี้ สะสมไปสักพักนึงมันรูมันจะเล็กลงเล็กลงและในที่สุดนะครับ พอมันตันเนี่ยพอมันตันปุ๊บนะครับ มันจะไม่มีแรงดันนะครับ ไปผลักวาล์วตัวนี้นะครับ กลับลงไปนะครับ พอเวลาเรากดน้ำปุ๊บมันจะค้างนะครับ มันมีแรงดันกลับ กดตัวมันกลับลงไปมันทำให้ น้ำนี่ไหลตลอดนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บนะมันไม่หยุดไหลนะครับ เป็นหลายที่สังเกตไหมครับ ดังนั้นนะครับมันจะหยุดไหลก็คือตรงนี้เริ่มตันแล้วครับ ก็ขอให้เอามาทำความสะอาดเท่านั้นเองครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะวางอยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็น้ำทางด้านน้ำมันจะเข้ามานะครับ พอเข้ามาแล้วมันจะไปกักอยู่ด้านบนครับ มันยังไม่ไหลออกมานะยังไม่ไหลออกมา มันจะกักอยู่ด้านบนก่อน จนกว่ามีคนจะมากดนะครับพอกดปุ๊บนะครับ กดปุ๊บเนี่ย ไอ้วาล์วตัวนี้มันก็จะดันไปด้านบนนะครับ ด้านบนแล้วก็น้ำก็จะไหลลงมาแบบนี้นะครับ นะมีคันโยกเนี่ย ครับมันไป เตะตรงนี้นะครับ ดันไปมันก็จะวาล์วน้ำก็จะปล่อย ลงมานะครับ จนกว่านะครับเราจะปล่อยมือ พอปล่อยมือปุ๊บนะครับ มันก็จะ ดันลงมานะการที่จะดันลงมาได้ก็คือตรงนี้มันปิดนะครับ พอปิดปุ๊บเนี่ย อาจจะมีเจ้ารูเล็กๆนะครับที่ผมว่ามันเป็นตัวกรองนะครับเนี่ยมันจะ เอาน้ำเนี่ยขึ้นไปกักบริเวณด้านบนนี้นะครับ ด้านบนเนี่ย บนหัวกะโหลกวาล์วตัวนี้นะครับ แรงดันก็จะเพิ่ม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 มาเรื่อยๆครับตามจังหวะ ตามเวลานะครับ อาจจะมากไหลมากไหลน้อยอะไรก็แล้วแต่ปรับบน สามารถปรับบน น็อตด้านบนได้นะครับ มันจะดันลงมาดัน วาล์วลงมานะครับ วาล์วมาแล้วจนปิดนะครับ ดันวาล์วจนปิด เท่านั้นเองแล้วมันก็จะกลับมาสู่ครับสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ก็หลักการมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้แต่ปัญหาคือทีแรกเราอาจจะมายังไม่เข้าใจนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะว่าบางทีเราไปซื้อใหม่เลยเนี่ย มันก็ เสียเงินเปล่าครับ บางทีช่างก็ยิ้มเลยครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ประกอบกลับนะครับ แล้วก็ เปิดวาล์วน้ำนะครับ ทดสอบ เปิดเบาๆก่อนนะครับ ไม่ต้องไปเปิดแรงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับแรงดันน้ำนะครับ ตรงนี้มันใช้น้ำไม่เยอะนะครับ กดลองดูนะครับ จะมากจะน้อยไงปรับทางด้านน็อตด้านบนได้นะครับ อันนี้ก็จะนะครับมันเป็นปกตินะครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับเนี่ยก็สามารถ ทำซ่อมของตัวเองได้นะครับหรือว่าท่านจะไป ทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ สวัสดีครับ